ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ ที่ยี่สิบสองสิงหาหกสี่ครับผม สำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอีกเทื่อนึงครับผม สำหรับควายแม่สาวตัวนี้อายุประมาณปีกว่านะครับ ปีกว่า ความสูงอยู่ที่ ร้อยสามสิบครับผม ราคาเกษตรกรคือเก่าครับผม ราคาเกษตรกรคือเก่า สำหรับวิทย์ภูเขียวนะครับ ช่วงนี้ก็หาควายราคาเกษตรกรให้พี่น้องเฮา ผู้มีทุนหน่อยนะครับ ไปเลี้ยง อ่ะบ่เว้าหลายครับผมบ่เว้าหลายนะครับ สำหรับแม่สาวตัวนี้ผมสิบอกราคาก่อนครับจังสีไปพาไปเบิ่งรายละเอียดในตัวควายนะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา หกหมื่นครับผม หกหมื่นนะครับหกหมื่นซื้อๆนี่ครับ เอาเข้ามาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายครับผม ควายแม่สาวตัวนี้เป็นควาย หน้าขาวดีนะครับเด้อหน้าสวยหน้าขาวดีนะครับ หน้าสวยหน้าขาวดีนะครับบ่มีตำหนิครับผม สิมีหางแซมอยู่นิดหน่อยประมาณสิบกว่าเซนนี่แหละครับผมถ้า ถ้าผู้ใดว่ามีมีตำหนิ ผมพี่เบิ่งหางแล้วนะครับ วัดความสูงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดหาควายเกรดนี้นะครับ ราคานี้นะครับ จะซ่าครับผมจะซ่าทักมาหาวิทย์ภูเขียวด่วน ถ้าผู้ใดสนใจถ้านี่ก็ ถ้าซ่าสิบ่ได้เป็นเจ้าของเด้อครับเด้อ ถ้าซ่าสิบ่ได้เป็นเจ้าของ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ศูนย์หกสอง หกเก้าสาม สามสามห้าศูนย์ครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ เอามาเบิ่งรายรายละเอียดครับผม เล็บดีครับผม เล็บดีเล็บสวย เพียงแต่เขานอนขี้ตมบ่ได้อาบน้ำนะครับบ่ได้อาบน้ำ คันอาบน้ำสิปุยลุยก็นี่อยู่ <laughs> นะครับสำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ ผมว่าราคานี่ผมว่าน่าเลี้ยงครับผมหน่วยก้านดีครับผม หน่วยก้านดีหน้าเขาสวยหน้าสวยนะครับ ลำตัวดี หางลึกนะครับสำหรับควายแม่สาวตัวนี้หางลึกนะครับ หางลึกหางสวยนะครับท้ายดี ไปละ ย่างไปดูให้เบิ้งท้ายนะ นะครับท้ายดีครับผมท้ายดีท้ายเต็มนะครับ ท้ายเต็ม นี่ครับ ท้ายดีท้ายเต็มกกหางสวยนะครับกกหางสวย ที่สำคัญหน้าเขาเปิดครับผมหน้าเขาเปิดงามครับผม ลำตัวดีนะครับ เอาให้เบิ้งรายละเอียด ด้านข้างนะครับ นี่ครับ ราคานี่นะครับกล้วยราคานี่สำหรับเกษตรกรผู้ทุนหน่อย ผมว่าบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับกล้วยตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวเปิดไว้หกหมื่นนะครับหกหมื่นสามารถต่อรองได้ที่เก่า อ่ะถ้าผู้ใดมักนะครับกายาซ่าทักมหาวิทย์ภูเขียว ศูนย์หกสองหกเก้าสามสามสามห้าศูนย์ครับผม อ่ะวิทย์ภูเขียวกับว่ามีอย่างหลายครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ